ยุคต้นๆนี่ผมทำผมก็ใช้หินมีดโกนในทำบล็อกเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ต้นแบบ วัตถุมงคลแต่ละรุ่นโดยส่วนมากแต่ไม่ใช่ทุกรุ่นนะ
ฮะ
เราก็จะแกะต้นแบบเองอย่างที่เห็นนั่งทำอยู่ทุกวันนี้แหละ
ครับครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์คมกำลัง แกะต้นแบบ วัตถุมงคล เดี๋ยวให้อาจารย์เรียงเราจะมาคุยกับท่านอาจารย์คมว่า ขั้นตอนวิธีการทำ และใช้เครื่องมือเนี่ย แต่ละรายการเรียกอะไรนะครับผมเองก็ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะตรงนี้ ตอนนี้ท่านกำลังเรียง แบบพระนะฮะแบบพระต่างๆโอ้เยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลย แกะนะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกับท่านอาจารย์คมเลยนะครับตอนนี้ท่านอาจารย์คมครับ
ครับ
ตอนนี้ท่านอาจารย์คมกำลังเอ่อเรียง ต้นแบบที่มาจาก
อืม
หินลับมีดโกน
ใช่
ทำไมอาจารย์เรียกหินลับมีดโกนครับอาจารย์ครับ
ก็สมัยก่อนนะสมัยก่อน เราไม่ยังไม่มีมีดโกนแบบปัจจุบันใช้ นะถ้า ก็โดยส่วนมากก็ยังทันเห็นกันนะนะมีดโกนโบราณ
ครับครับ
ก็คือจะเป็นมีดโกนแบบพับได้
อ่าครับ
อืม
คมนะฮะคมมากเลย
อืมก็คือใช้ตลอดไป
ครับ
พอไม่คมก็ต้องเอามาลับเอามาฝนกัน ก็จะใช้หิน เป็นหินอ่อนละเอียดเนียน
โอ้ครับ
ในการลับมีดโกน ทีนี้คุณสมบัติของหินเนี่ยเนื้อเขาจะละเอียดมาก
ครับ
แล้วก็ ไม่แข็งไม่แกร่งเหมือนหินแกรนิตหรือหินอะไร
ครับ
ฉะนั้นเราก็เลยสามารถที่จะ เอามาแกะได้ด้วยเครื่องมือที่ค่อนข้างคมนะ แล้วจากที่เนื้อเขาเนียนละเอียดนี่แหละมันก็เลยจะส่งผลให้งานที่ออกมาน่ะละเอียดไปด้วย
เครื่องมือที่แกะนี่เรียกอะไรครับอาจารย์
มีดหน้าเฉียง
มีดหน้าเฉียง
ถ้าช่างทั่วไปจะเรียกว่ามีดหน้าเฉียง
มีดหน้าเฉียง
หรือเราจะเรียกว่าสิ่วก็ได้ไม่ผิดนะเรียกว่าสิ่วก็ได้
ทำมาจากอะไรครับอาจารย์
ทำมาจากใบเลื่อยตัดเหล็ก นะใบเลื่อยตัดเหล็กขนาดใหญ่นะ
อ๋อเราไปซื้อมาจากร้าน
อืม อ่าใช่ก็ต้องใช้ใบเลื่อยที่ใช้แล้ว
อ๋อต้องผ่านการใช้งานด้วย
ต้องผ่านการใช้งานมาแล้วนะ
ทำไมครับอาจารย์ต้องผ่านการใช้งานมาแล้ว
ใบเลื่อยที่ยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยเหล็กมันจะกล้าเกิน
ครับ
ทีนี้พอมันกล้าเนี่ยมันจะเปราะ
กล้านี่คืออะไรครับแข็งเกิน
แข็ง
ไม่ดีใช่ไหมอาจารย์
แข็งแล้วมันจะเปราะ
อ๋อ กลายเป็นไม่ดีนะเปราะ
อืมพอมันเปราะเนี่ย ไปเจองานแข็งเนี่ยมันก็จะบิ่นง่าย
อ๋อครับอาจารย์
แต่ถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ย เขาใช้เลื่อยมาจนเขาไม่ใช้แล้วมันหมดคมแล้วเงี้ย
ครับ
<coughs> การเลื่อยเนี่ยเลื่อยเหล็กมันก็จะเกิดความร้อนไง
ฮะอาจารย์
ความร้อนที่มันเข้าไปอยู่ในใบเลื่อยมันก็จะไปทำให้คลายความแกร่งหรือว่าความกล้าของเหล็กนั้น
อ๋อครับ
ทำให้มันเหนียวขึ้น
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า ทั้งแกร่งแล้วก็ทั้งเหนียวด้วย
ครับ
เวลามาทำเครื่องมือเนี่ยมันจะดี
อ๋อ
มันไม่บิ่นง่าย
ครับ
เครื่องมือช่างแกะสลักโดยส่วนมากก็ต้องทำกันเองแหละประดิษฐ์กันเอง อ่าบางอย่างมีขายบางอย่างก็ไม่มีขาย หรือว่าบางทีมีขายแต่ว่าเหล็กไม่ดีเท่าเท่าที่เราทำเอง
ครับ
ความกล้าความคมมันไม่ได้
ไม่ได้นะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องประดิษฐ์เอาเองต้องการใช้เครื่องมือที่จะใช้กับส่วนไหนยังไง
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ถ้าโบราณเนี่ยการทำบล็อกพิมพ์พระโบราณกดมือเนี่ย ก็จะต้องแกะกันเองแหละนะบางทีก็เกจิคณาจารย์นั้นที่ท่านมีความรู้ฝีมือทางช่างท่านก็แกะของท่านเอง
ฮะ อ๋อพระพระแกะเอง
แต่ถ้าท่านทำไม่เป็นท่านก็จะให้ลูกศิษย์ลูกหาทำให้
แต่แต่มีไหมท่านท่านทำเองอะ
ก็ที่มีฝีมือเขาก็มีนะที่เขาทำได้
ทำเองเลยนะทำเอง
อืมแต่ทีนี้โดยส่วนมากมันก็ไม่ได้หรอกนะโดยส่วนมากก็ให้ให้ลูกศิษย์ลูกหาทำ
ลูกศิษย์ อ๋อลูกศิษย์ทำ
หรือให้ช่างสมัยนั้นนะที่มีฝีมือนะแกะให้
ครับ
ก็ใช้หินมีดโกนนี่แหละแกะทำเป็นบล็อกขึ้นมา
ครับ
ยุคต้นๆนี่ผมทำผมก็ใช้หินมีดโกนในทำบล็อกเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ต้นแบบ วัตถุมงคลแต่ละรุ่นโดยส่วนมากแต่ไม่ใช่ทุกรุ่นนะ
ฮะ
เราก็จะแกะต้นแบบเองอย่างที่เห็นนั่งทำอยู่ทุกวันนี้แหละ
ครับครับ
งานที่จะหล่อโลหะจะไปทำเนื้อผงก็ดี แกะต้นแบบขึ้นมา พอแกะต้นแบบเสร็จก็ส่งไปให้ช่างหล่อเขาถอดแบบ เพื่อเทขี้ผึ้ง แล้วก็หล่อโลหะออกมา
แต่ละแบบที่ทำนี่อาจารย์ต้องวาดเขาก่อนนะเขาโครงก่อนนะ
อ่าก็ต้องขึ้นโครงก่อนนะขึ้นเขาโครงก่อน
แต่อาจารย์รู้เองเลยใช่ไหมครับว่าควรจะเป็นอย่างนี้ลงอย่างนี้
อืม ใช่อ่าเราออกแบบเองนะออกแบบของเราเองเราจะเอาแบบไหนก็ตามมโนจินตนาการของเรา
อ๋อครับ ครับ
อืมทำออกมานะ
อาจารย์ฝึกนานไหมในการออกแบบพวกนี้ฮะอาจารย์
ก็คือมันเป็นอยู่แล้วไง อ่ามันลักษณะเหมือนเหมือนเรามีพรสวรรค์ในการที่จะทำพวกนี้ได้
อ๋อ ครับครับ
ทีนี้เราก็ลองผิดลองถูกเอาเอง ตรงไหนไม่ดีเราก็แก้ไขทำของเรามาเรื่อยๆแล้วมาช่วงระยะหนึ่งที่มันไม่มีเวลาจริงๆนะ
ก็ใช้เวลา
เราก็เลยต้องเขียนแบบขึ้นมาวาดแบบใส่กระดาษ
อ๋อ
แล้วก็ส่งไปให้ช่างแกะ เพราะปัจจุบันนี้นะมันก็ดีอย่างก็คือมันมี เทคโนโลยีเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ
อ๋อ ครับครับ
เอาเข้าคอมแล้วก็แกะออกมาตามที่เราวาดไปก็ถือว่าใช้ได้
เพี้ยนไหม
ไอ้เพี้ยนไม่เพี้ยนหรอก
อ๋อครับอาจารย์
นะ ทีนี้บางทีลึกตื้นไง อืมบางทีมันไม่ลึกพอ
มันมันไม่ได้
นะไม่เป็นที่พอใจของเรา
ครับ
แต่ถ้าเราทำเองเนี่ยตรงไหนลึกตรงไหนตื้นตรงไหนยังไงเนี่ยเราก็ทำของเราเองได้ แต่ถ้าเราจ้างเขาทำเนี่ยบางที มันก็มันก็สวยตามที่เราวาดแหละแต่ทีนี้มิติของมัน
ครับ ไม่ได้
มันไม่ได้อย่างใจเรา
อืม
อืม
แล้ว หินลับมีดโกนเนี่ยอาจารย์ไปซื้อมาจากไหนฮะ
ก็ตามท้องตลาดทั่วไปมันก็ยังพอมีนะ
ยังยัง
ตามร้านขายมีด
ขายมีด
อืมยังพอมีอยู่แต่ก็ต้องไปคัดเลือกเอา เพราะว่าคุณภาพไม่ดีเหมือนก่อนแล้ว
อ๋อ
นะ แต่ของผมนี่โดยส่วนมากนะผมจะเก็บของรุ่นเก่าๆไว้
ครับครับ
สมัยก่อนไปเก็บตามวัดแหละ
อ้าวทำไมไปอยู่ที่วัดฮะ
อ่าเพราะว่ามันจะต้องอยู่ในบาตรเวลาพระบวชใหม่ มันจะอยู่ในอัฐบริขารในบริขารแปดนะ
อ๋อ
ในบาตรมันจะต้องมีพร้อมเลยทั้งหินลับมีดโกนทั้งมีดโกนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งปัจจุบันถึงแม้ไม่ได้ใช้แล้วแต่เขาก็ยังเอาใส่ ถ้าวัดไหนที่ยังเคร่งๆอยู่นะ
ต้องใส่
ก็ต้องใส่ในให้มันครบอัฐบริขาร อืมแต่บางวัดก็อาจจะละเลยไปแล้วไม่ได้ใส่แล้ว
อัฐบริขารนี่คืออะไรครับ
อ่าก็บริขารของพระภิกษุสงฆ์ไง
มีมีอะไรบ้างครับอาจารย์
นักบวชนะที่บวชเข้าไปแล้วนะ พุทธเจ้าอนุญาตให้มีบริขารแปดอย่าง
ครับครับ
บริขารคือของใช้จำเป็นสำหรับภิกษุ นะมันจะมีอยู่แปดอย่างหนึ่งก็คือผ้าไตรจีวรไง
พระไตรจีวร
นะ ก็ผ้า อันตรวาสก ก็คือผ้าสบง
คือ ผ้าสบง
ผ้าอุตราสงผ้าผ้าจีวร
ครับ
แล้วก็ผ้าสังคติ นะ
โอ้ฮะ
แล้วก็จะมีบาตรนะ มีเข็มเข็มสำหรับเย็บผ้า
ครับ
แล้วก็มีมีดโกน เอาไว้ปรงผม กล่องมีดโกน ธรรมกรกนะธรรมกรกนี่ก็คือที่กรองน้ำ
โอ้
นะ เนี่ยพุทธเจ้าอนุญาตให้ใช้บริขารครอบครองบริขารแค่แปดอย่างนี้เท่านั้น ไม่ให้มีนอกเหนือจากนั้น
แต่ปัจจุบันนี้แทบไม่ได้ใช้เลยนะอาจารย์นะ
ปัจจุบันนี้มันมีไอ้ไอ้บริขารแปดนี่มันก็ได้ใช้ก็เฉพาะบางอย่าง เพราะปัจจุบันไม่ต้องกรองน้ำฉันแล้ว
หนึ่งตัดออกไป
ธรรมกรกนี่ก็เป็นนอนว่าไม่ได้ใช้
โอ้
แต่ก็ยังต้องมี
ต้องมี
นะยังต้องมี
ต้องมีอยู่
ที่ใช้อยู่ก็คือไตรจีวรเท่านั้นตอนนี้
เท่านั้นเอง
เออแล้วก็บาตรนะ อ่าก็เหลือแค่ไตรจีวรแล้วก็บาตร
ไอ้ไอ้ไตรจีวรที่อยู่ในสังฆทานขายนี่ไม่ใช่นะบางเฉียบนี่ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ไตรจีวรนั้นเป็นผ้าอาบน้ำฝน
อาบน้ำฝน
อืมเป็นผ้าอาบนะผ้าไว้เปลี่ยนอาบน้ำ
กด แล้วแล้วอาจารย์คิดว่าในสังฆทานที่ขายกันอยู่ทุกวันนี้มันอาบได้ไหม บางเฉียบเลย
อ๋อไอ้ได้มันก็ไม่ได้หรอกนะมันก็ไม่ได้หรอกแต่ทีนี้มันก็ยังว่าแหละเขาเขาไม่ได้ขายราคาแพงไง
<laughs> กลายเป็น อืม
เขาขายราคาถูกอ่ะ
ครับ
ถ้าเขาไปเอาผ้าอย่างดีมาใส่มันก็ต้องขายแพงกว่านั้น
ก็ไม่มีคนซื้อ
แล้วทีนี้ไอ้คนไทยเราก็นิยมของถูกอีก
ของถูกอีก
อืมมันก็เลยแค่ว่าใส่ไว้พอเป็นพิธี
ครับ
อืมแค่พอเป็นพิธี
ครับ
ไอ้บาง ยังไม่ว่านะมันไม่เต็มผืนนะ
ไม่เต็มผืนนี่
เออตัดครึ่งก็มีตัดสี่ก็มี
เออ
แค่มีผ้าใส่เข้าไปด้วยเฉยๆ
ใช่
ให้เห็นว่ามีผ้าด้วย
แล้วถามอาจารย์ด้วยความสงสัยแล้วไอ้สิ่วที่อาจารย์เอ่อทำในใบมีดนะมันเคยกินเนื้อเราไหมฮะอาจารย์
ก็ธรรมดานะ
โดนนะ
มีบ้างนะไอการพลาดนะ
มีบ้าง อืมพลาดไป
การพลาดเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้าเรามีสติ ไม่เผลอเลอไม่เป็นไรหรอกนี่ตั้งแกะแกะมา
ก็ได้
นี่ก็หลายวันแล้วก็ยังไม่โดนนะ
วันนี้
ทีนี้มันสำคัญตรงไหนรู้ไหม ช่างแกะก็มีครูอย่าลืม
ครับ
ช่างแกะก็มีครูถ้าหากว่าเราลงมือทำงานอะไรก็ตาม บอกกล่าวครูบาอาจารย์ก่อน
ฮะ
จะไม่มีปัญหา
อืมครับ
จะไม่ได้บาดแผลไม่ได้เลือด
โอ้
นะ แต่ถ้าหากว่าเราอืม ไม่ได้บอกกล่าวครูบาอาจารย์เนี่ย มักจะเผลอเลอ
มา มักจะเผลอเลย
มักจะโดนนะ เรียกว่ามักจะได้ได้รับบาดแผลแหละ
ครูครูเขาเตือนนะ
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นที่ความเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ก็ได้
เตือน อืม
งานบางอย่างถ้าเราไม่ได้บอกครูบาอาจารย์เนี่ย มันก็ทำออกมาไม่ค่อยจะวิจิตรพิสดาร แต่ถ้าเราบอกกล่าวครูบาอาจารย์ปุ๊บเนี่ยเราทำไปเนี่ยมันจะเพลิดเพลินมันจะมีอารมณ์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สุดท้ายเนี่ยงานที่ออกมามันจะสวยงามมาก
อืม โอ้ครับ
อืมมันเป็นไปได้
แต่ละเอ่อแต่ละพิมพ์ฮะใช้เวลา กี่นาทีฮะอาจารย์ฮะ
มันมันไม่ใช่นาทีมันว่ากันเป็นวันแหละ
เป็นวันเลยเหรอฮะอาจารย์ที่แกะเนี่ย
อืมมันว่ากันเป็นวันพวกเนี้ยนะ
อ๋อ
กว่าจะเสร็จนะก็จะเอาหินดุ้นๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
ฮะ
กว่าจะมาแกะยกเป็นมิติขึ้นมาเนี่ย
โอ้โห เป็น
มันก็ต้องใช้ความวิริยะแล้วก็อุตสาหะนะ
และอาจารย์ไม่ไม่โยนไปคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะอาจารย์นะ
คือคอมพิวเตอร์นะมันก็ได้อยู่แต่ว่า มันไม่ธรรมชาติไง
อืมยังไงก็ไม่ใช่ธรรมชาติ
มันไม่มีความเป็นธรรมชาติ คือเสน่ห์มันไม่มี
ครับครับ
แต่ถ้างานที่มันเป็นงาน handmade นะทำด้วยมือเนี่ยมันจะมีเสน่ห์พอเราทำออกมาแล้วเนี่ย มันแปลกอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในขณะที่เราทำนะ จิตใจเรามันมุ่งไปอยู่ตรงนั้น
อืมครับอาจารย์
มันก็เลยเหมือนว่าได้รับพลังอำนาจจิตหรือว่าสื่อจิต
ครับ
ทุกขณะเวลาที่เราทำ
ครับ
นะ จิตมันไปรวมอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
ถ้าเราเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์มันก็ศักดิ์สิทธิ์ตั้งเราทำแม่พิมพ์ขึ้นมาแล้ว
โอ้ครับอาจารย์
เพราะจิตมันไปไปไปสถิตอยู่ตรงนั้นแล้วไง
ครับ
ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายที่เราทำนะจิตมันมุ่งอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ไปไหนนะ
อืมมันมันพุ่งไป ที่ที่อาจารย์ทำอยู่
ใช่
อืมครับอาจารย์
แล้วทีนี้ตั้งแต่เราทำมาเนี่ยมันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง บล็อกหรือว่าแม่พิมพ์ที่เราแกะขึ้นมาต้นแบบที่แกะขึ้นมาเนี่ย ถ้าช่างเอาไปทำแล้วโดยส่วนมาก อ่าถ้าช่างนั้นไม่ได้เชื่อถือหรือว่าไม่ได้บอกกล่าวเนี่ยมักจะทำไม่สำเร็จ
อืมครับอาจารย์
มักจะมีอุปสรรคนะ
ครับ มันก็แปลก
แม้กระทั่งสมัยก่อนพระเนื้อผงเนี่ย
ครับ
สมัยนั้นพอเอาให้แม่พิมพ์ไปไปปั๊มเนี่ยเขาไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลยนะ ปั๊มไม่ได้สักคน
แปลกนะอาจารย์
พอมาปั๊มได้พักเดียวปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหนาวมึนงงอะไรต่ออะไรกันไป
ครับ
นะ
แปลกครับแปลก
สุดท้ายทำไม่ได้มาบอกเราเราก็บอกว่าให้บอกครูบาอาจารย์ก่อน
ครับ
นะก่อนที่จะทำ
ฮะ
ถ้าไม่งั้นทำไม่ได้นะ
ครับ
ทีนี้พอกลับไปพอไปทำพานขันธ์ห้าบอกกล่าวเสร็จโอ้ทีนี้ทำได้สบายเลยนะ
ปือเลยนะฮะ
มันเป็นเรื่องแปลกเรื่องพวกนี้
อืมจริงฮะอาจารย์แปลกครับแปลก
แล้วมันเกิดขึ้นหลายรอบหลายครั้งแล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
ครับ ครับ โอเคครับ
แล้วโดยส่วนมาก